สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรจังเล่าเรื่อง วันนี้เรื่องที่แพรจะเล่าเป็นเรื่องของหญิงสาวสวยชาวโปแลนด์ที่เธอได้เดินทางไปเที่ยวอียิปต์เพียงลำพัง แต่ในช่วงที่เธออยู่ในประเทศอียิปต์เพียงไม่ถึง 48 ชั่วโมง ก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆกับเธอ และจากเหตุการณ์ครั้งนี้แมกดาเลนาซุก เธอไม่มีโอกาสได้กลับโปแลนด์บ้านเกิดอีกเลย เกิดอะไรขึ้นช่วงที่เธออยู่ในประเทศอียิปต์ไปรับฟังเรื่องราวพร้อมๆกันเลยค่ะ ในวันที่ 29 เมษายน ปี 2017 แมกดาเลนาซุก เธอได้ไปพักผ่อนที่รีสอร์ทระดับ 4 ดาวในอียิปต์ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน เธอตัดสินใจกระโดดออกจากหน้าต่างของโรงพยาบาล มีคำถามมากมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆกับเธอกันแน่ แมกดาเลนาเติบโตที่เมืองโบกาทิเนียในโปแลนด์ และดูเหมือนว่าเธอมีวัยเด็กที่ค่อนข้างปกติ จะมีก็แต่เรื่องที่พ่อของเธอเป็นคนติดเหล้า ซึ่งทำให้เธอต้องได้รับคำปรึกษาอยู่ในช่วงหนึ่ง เมื่อแมกดาเลนาอายุเพียง 17 ปี เธอย้ายออกจากบ้านแล้วไปอาศัยอยู่ที่เมืองสกอร์สเล็ก ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเกิดของเธอประมาณ 30 นาที และเมื่ออายุเพียง 22 ปี เธอก็ได้เปิดร้านเสริมสวยของตัวเอง เธอทำงานด้วยความมุ่งมั่น ควบคู่ไปกับการศึกษาระดับปริญญาตรี ในด้านของช่างเสริมสวย แมกดาเลนามีแฟนชื่อมาคัส และพวกเขาคบกันได้ประมาณ 3-4 เดือน วันหนึ่งเธอตัดสินใจเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่ม เนื่องในวันเกิดของเขา ซึ่งก็คือตั๋วเดินทางไปพักผ่อนที่อียิปต์ และเธอบอกเรื่องนี้แก่เขาเพียงแค่ 7 ชั่วโมง ก่อนที่จะออกเดินทาง แต่แล้วในวันนั้นทั้งสองก็ได้รู้ว่าหนังสือเดินทางของมาคัสจะหมดอายุในอีกไม่กี่อาทิตย์ ซึ่งมันไม่เพียงพอสำหรับการเดินทางไปต่างประเทศ ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามติดต่อหน่วยงานต่างๆ และคำตอบที่พวกเขาได้รับก็มีแต่คำว่าไม่ได้จริงๆ แมกดาเลนาจองรีสอร์ทระดับ 4 ดาวแบบ All Inclusive ที่มาซาอาราม ซึ่งก็คือ The Three Corners Beach Resort เธอจ่ายเงินเป็นจำนวนค่อนข้างมากสำหรับของขวัญชิ้นพิเศษนี้ เที่ยวบินมีกำหนดในวันอังคารที่ 25 เมษายน ปี 2017 เวลา 20:20 น.เหลือเพียงอีกแค่ 4 ชั่วโมงก่อนบิน หลังจากทั้งคู่รู้ชัดแล้วว่าไม่มีทางเลยที่มาคัสจะเดินทางไปได้ ดังนั้นเขาจึงโพสต์ลงบน Facebook ของตัวเอง เพื่อพยายามขายตั๋ว ฉันจะขายเที่ยวบินไปอียิปต์ของวันนี้จากกาตาไวส์เวลา 20:20 น.ทริปโรงแรม 4 ดาว ซึ่งรวมมูลค่าประมาณ 1,000 ดอลลาร์ แต่ฉันจะขายแค่ครึ่งราคาสำหรับ2คน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจซื้อตั๋วเลย ท้ายที่สุดแมกดาเลนาจึงตัดสินใจไปคนเดียว เธอทำงานหนักมากและสมควรได้รับการพักผ่อน เพราะไม่ว่ายังไงทุกอย่างก็ถูกจ่ายไปหมดแล้ว และมันไม่มีทางที่เธอจะได้เงินคืน ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจที่จะไปเที่ยวเพื่อตัวเอง เธอมาถึงอียิปต์ในช่วงเช้าของวันพุธที่ 26 เมษายน ปี 2017 แล้วขับรถเช่าจากสนามบินไปยังรีสอร์ท การเดินทางค่อนข้างใช้เวลาอย่างน้อยก็ 2-3 ชั่วโมงเลยทีเดียว พยานกล่าวว่าวันแรกที่เธอมาถึงรีสอร์ท เธอดื่มที่บาร์ค่อนข้างเยอะ ไม่มีรายงานว่าแมกดาเลนาเมาจนไร้สติ มีแค่บอกว่าเธอดื่มค่อนข้างเยอะ แต่ผ่านไปสักพัก เธอก็เริ่มทำตัวแปลกๆ มีพยานหลายคนบอกว่าเธอจะนั่งดื่มเงียบๆกับตัวเอง แล้วจู่ๆก็ลุกขึ้นเต้น เดินชนแก้วกับทุกคน และหัวเราะอย่างสนุกสนาน ก่อนจะเดินกลับไปนั่งดื่มเงียบๆคนเดียว เธอแสดงอาการแบบนี้วนไปวนมาประมาณ 2-3 ครั้งได้ พยานบอกว่าแมกดาเลนาทำตัวผิดปกติมาก เธอเดินไปหาผู้คนในรีสอร์ทและถามพวกเขาว่าแฟนของเธออยู่ที่ไหน ซึ่งแน่นอนว่ามาคัสไม่ได้อยู่ที่นั่น เขาอยู่ที่โปแลนด์ ไม่เพียงแค่นั้น ครอบครัวและเพื่อนของแมกดาเลนาต่างก็ได้รับข้อความแปลกๆจากเธอ เธอส่งข้อความไปหาเหมือนกับว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ด้วย เช่น คุณอยู่ที่ไหน มาที่ห้องฉันเดี๋ยวนี้ แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือ การส่งข้อความทั้งหมดของเธอ มันมาจากโทรศัพท์ของตัวแทนการท่องเที่ยวที่เธอจองไว้ เขาชื่อว่ามามูดไควี ซึ่งในตอนนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่มามูดจะใช้เวลาอยู่กับแมกดาเลนาขณะที่เธออยู่ในอียิปต์ เนื่องจากเธออยู่ที่นั่นลำพัง อีกทั้งยังพูดภาษาอาหรับไม่ได้ และภาษาอังกฤษของเธอก็แย่มาก ดังนั้นการที่เขาพูดภาษาโปแลนด์ได้ และยังเป็นไกด์ส่วนตัวของเธอ มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะอยู่เป็นเพื่อนเธอแทบตลอดทั้งทริป เพราะใช่ว่าจะไม่เคยได้ยินที่ไกด์ส่วนตัวมักจะใช้เวลาอยู่กับลูกค้าเพื่อดูแลและจัดการทุกอย่าง แต่เมื่อแมกดาเลนามีแต่แปลกขึ้นและแปลกขึ้น นอกจากมามูดแม้แต่พนักงานโรงแรมคนอื่นๆ ก็เริ่มมีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลเธอ ครอบครัวของแมกดาเลนาได้รับข้อความมากมายจากมามูดพร้อมกับรูปถ่ายแปลกๆของเธอ ไม่ว่าจะภาพที่นอนอยู่บนเตียง พร้อมผ้าเช็ดตัวที่คลุมใบหน้าของตัวเอง หรือแม้แต่วิดีโอที่เธอหดตัวอยู่บนพื้น ตรงหน้าประตูห้องพักของเธอเอง มามูดบอกว่าเหตุผลที่เขาส่งรูปพวกนี้ให้ครอบครัวของเธอ ก็เพื่อเตือนให้พวกเขารู้ว่าลูกสาวของพวกเขากำลังอยู่ในสภาวะแบบไหน พี่สาวของแมกดาเลนาได้กล่าวในภายหลังว่า เธอไม่เข้าใจในสิ่งที่น้องสาวพยายามจะพูด เพราะแมกดาเลนาพูดเรื่องราวที่ไม่ปะติดปะต่อกันเลย และในเวลาต่อมานักข่าวรายงานถึงบทสนทนาของสองพี่น้อง ที่แมกดาเลนาบอกพี่สาวว่า มีใครบางคนใส่ยาในเครื่องดื่มของเธอในวันนั้น ครอบครัวของเธอเป็นห่วงและกังวลมากจริงๆ เพราะลูกสาวของพวกเขากำลังทำตัวแปลกๆ ในแบบที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน พ่อและแม่ของแมกดาเลนาตัดสินใจติดต่อบริษัททัวร์รวมทั้งสถานทูตโปแลนด์ในอียิปต์เพื่อพยายามพาลูกสาวกลับบ้าน มาคัสแฟนของแมกดาเลนาก็ได้ติดต่อกับเพื่อนคนหนึ่งของทั้งคู่ ให้บินไปอียิปต์เพื่อไปรับแฟนสาวของตัวเอง เขามีชื่อว่ามาเช่ อย่างไรก็ตามเที่ยวบินจากโปแลนด์ไปอียิปต์มันมีค่อนข้างจำกัด ดังนั้นเที่ยวบินแรกที่มาคัสสามารถจองให้มาเช่ได้ นั่นก็คือวันเสาร์ที่ 29 เมษายน ปี 2017 ในช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน ดูเหมือนว่าอาการของแมกดาเลนาจะแย่ลงมากกว่าเดิม เธอร้องไห้และโวยวาย ซึ่งทำให้พนักงานโรงแรมช่วยกันพยายามทำให้เธอสงบลง พวกเขาได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ เช้าวันศุกร์ที่ 28 เมษายน แขกคนหนึ่งของโรงแรมพบว่าแมกดาเลนานอนไร้สติอยู่ที่โถงทางเดิน พนักงานโรงแรมจึงรีบพาเธอไปโรงพยาบาล และคำพูดของพยานต่อจากนี้ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวน่าสงสัยยิ่งกว่าเดิม เพราะมีรายงานที่ขัดแย้งกันมากมาย เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นจริงๆ กับแมกดาเลนารายงานได้ระบุว่า โรงพยาบาลปฏิเสธที่จะรักษาเธอ เพราะพวกเขาไม่รู้วิธีรักษาปัญหาสุขภาพจิต รายงานถัดมา โรงพยาบาลอ้างว่าแมกดาเลนาปฏิเสธที่จะเข้ารับการรักษา และรายงานสุดท้ายเป็นหมอคนหนึ่งที่อ้างว่าแมกดาเลนาปฏิเสธที่จะลงจากรถพยาบาล พวกเขาจึงไม่สามารถจะทำอะไรได้ อย่างไรก็ตามในภายหลัง มีภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าแมกดาเลนาออกจากรถของโรงพยาบาล และเดินเข้าไปในอาคารอย่างเต็มใจ จริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เห็นได้ชัดว่าหมอและโรงพยาบาลต่างก็โกหก แมกดาเลนามาถึงอียิปต์ในเช้าวันพุธ และนี่คือเช้าวันศุกร์ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่ถึง 48 ชั่วโมง ในวันเสาร์ที่ 29 เมษายน หลังจากที่แมกดาเลนาเช็คเอาท์จากโรงแรม มามูดก็ได้ไปส่งเธอที่สนามบินเพื่อกลับโปแลนด์ แต่เรื่องราวหลังจากนี้มันทำให้ทุกคนสับสนและแปลกใจมาก การที่แมกดาเลนาร้องไห้และโวยวาย เพราะเธออยากกลับบ้าน หรือมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอในอียิปต์ ตอนนี้เธออยู่ที่สนามบิน นี่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเธอ เธอสามารถกลับบ้านเพื่อไปอยู่กับครอบครัวและคนรักของเธอได้ แมกดาเลนาทำตัวแปลกไปกว่าเดิม ดังนั้นเที่ยวบินจึงปฏิเสธไม่ให้เธอขึ้นเครื่อง เพราะพนักงานคิดว่าเธอเมาและไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ แม็กดาลีนาจึงไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทาง คือเธอไม่สามารถแม้แต่จะเก็บอะไรก็ตามไว้กับตัวเอง มากพอที่จะทำให้เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เธอกลับบ้าน นี่แสดงให้เราเห็นว่าแม็กดาเลนามีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่สุดๆ มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ และต้องเลวร้ายมากจริงๆ มามูดพาเธอกลับไปเช็คอินที่โรงแรมเดิม แต่พนักงานปฏิเสธ เพราะเธอสร้างปัญหามากมายให้กับพวกเขา มามูดโทรถามโรงแรมอื่นๆในพื้นที่ ซึ่งถ้าเขาไม่ได้รับคำตอบว่าห้องเต็มแล้ว ก็คือคำปฏิเสธ ดูเหมือนว่าเรื่องราวของแม็กดาเลนาจะเป็นที่โด่งดังในหมู่พนักงานโรงแรม แม็กดาเลนาวิดีโอคอลหาแฟนหนุ่ม ซึ่งไม่ใช่จากมือถือของตัวเอง แต่เป็นมือถือของมามูด ในภายหลังมาคัสบอกว่ามันแปลกมาก เพราะมือถือของแม็กดาเลนามีโรมมิ่ง ซึ่งเธอสามารถใช้โทรศัพท์ของตัวเองได้ในต่างประเทศ แล้วทำไมข้อความและการสื่อสารทุกอย่างจากแม็กดาเลนาถึงต้องถูกส่งมาจากมือถือของมามูดอยู่เสมอ มาคัสได้รับวิดีโอคอลจากแม็กดาเลนาซึ่งผ่านมือถือของมามูด และเขายังเป็นคนถือโทรศัพท์ให้เธออีกด้วย เห็นได้จากวิดีโอว่ามือทั้งสองของเธอว่างเปล่า และเธอดูมีอาการกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับคนที่มีอะไรอยู่ในใจ แต่ไม่สามารถพูดออกไปได้ มาคัสถามแม็กดาเล นาด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่
Ale co robią? Co robią? Powiedz mi.
ประมาณ 4-5 ครั้ง
Zabierzemy cię.
ซ้ำๆ
Maciek już po ciebie leci, ale co oni robią?
แต่เธอก็ไม่พูดอะไร
Cię chronić.
มีเพียง สีหน้าและท่าทาง
Powiedz mi, proszę cię, tylko musisz mi to powiedzieć szybko, teraz.
ของเธอ ที่แสดงถึงความอึดอัดอย่างเห็นได้ชัด ดูเหมือนว่าจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เธออยากจะพูดอะไรออก
Co się stało? Mów.
มาแต่สุดท้ายเธอก็ต้องตัดสินใจเงียบไป
Powiedz śmiało, szybko, będziemy mieli to z głowy.
นี่เป็นหลักฐานว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ มันชัดเจนมากว่าแม็กดาเลนาไม่สบายใจ
Się.
ที่จะบอกบาง อย่างแก่มาคัส
Popatrz się na mnie i mi powiedz.
หรือเพราะว่ามามูดกับเพื่อนของเขายืนอยู่กับเธอ และจ้องมองเธออยู่
Myszko.
มาคัสยังคงพยายามหาคำตอบจากแม็กดาเลนาและเธอได้แต่พูดว่า มันไม่มีความหมาย
No, słucham.
ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจพูดบางอย่างในภายหลัง
Halo?
เมื่อวิดีโอคอลนี้ถูกเผยแพร่ ผู้คนต่างก็คิดว่ามันเป็นเงื่อนงำว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แม็กดาเลนาพูดอักษรตัวหนึ่งออกมา ซึ่งก็คือ
M.
M หลังจากนั้นมามูดก็หันกล้องมือถือมาทางตัวเอง
I mi powiedz.
และพูดกับมาคัส วิดีโอคอลครั้งนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสงสัยหลายข้อ
Myszko.
แล้วทำไมเธอไม่สามารถใช้มือถือของตัวเอง ทำไมเธอถึงไม่เป็นคนถือโทรศัพท์
No, słucham.
ทำไมผู้ชายสองคนนี้ถึงต้องอยู่ติดกับเธอ
Halo?
ในขณะที่เธอต้องการความเป็นส่วนตัวเพื่อคุยกับคนรัก มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เพราะมันเห็นได้ชัดมากว่าผู้ชายสองคนนี้ไม่ต้องการให้แม็กดาลีนาพูดอะไรก็ตามที่เธอต้องการ และยังมีตัวอักษร M ที่ทำให้หลายๆคนคิดไม่ตก เพราะบุคคลส่วนใหญ่ในเรื่องนี้มีชื่อขึ้นต้นด้วย M ทั้งนั้น แม็กดาลีนา มาคัส มามูด และยังมีมาเช่เพื่อนที่จะเดินทางมารับเธอกลับไปโปแลนด์ในวันเสาร์และยังเป็นคนที่บันทึกวิดีโอคอลครั้งนี้อีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าวิดีโอคอลถูกบันทึกในรูปแบบที่เห็นแมกดาเลนาอย่างชัดเจน และมาคัสที่อยู่ตรงมุมขวาของบนหน้าจอมือถือ เขาได้ใช้นิ้วโป้งบังมันเอาไว้ นั่นจึงทำให้ไม่มีใครเห็นหน้าตาของเขา หลังจากการโทรนี้ เธอถูกพาตัวไปยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่เธอออกไปเมื่อวันก่อน ซึ่งก็คือโรงพยาบาลพอร์ตกาลิบ ตอนนั้นเธอเดินเข้าไปในโรงพยาบาลอย่างสงบในครั้งแรก แต่ว่าครั้งนี้มันตรงกันข้ามแบบสุดๆ แมกดาเลนาปฏิเสธรับการตรวจ เธอไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เธอ หรือสัมผัสตัวเธอเลย คลิปจากโรงพยาบาลแสดงให้เราเห็นถึงความกลัวของแมกดาเลนา เธอทรุดตัวลงกับพื้น ขณะที่ถูกรายล้อมไปด้วยผู้คน เราจะเห็นว่ามีผู้ชายสองคนในวิดีโอ ซึ่งพวกเขาไม่ใช่พนักงานของโรงพยาบาล มีความคิดเห็นมากมายกล่าวว่า พวกเขาคือมามูดและคาลิบ ในวิดีโอนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่าแมกดาเลนาต่อสู้ด้วยแรงทั้งหมดที่มี และถึงจุดหนึ่งเมื่อแมกดาเลนานั่งลง สังเกตว่าผู้ชายคนนี้ยืนแปลกมาก เขาเอนตัวพิงกำแพง และดูเหมือนว่าเขาจงใจที่จะบังกล้องวงจรปิดทางด้านหลัง จากการที่มองเห็นแมกดาเลนาและมันก็ได้ผล เพราะไม่มีใครเห็นเธอจากคลิปนี้ ในท้ายที่สุด เธอก็ถูกกักขังไว้ในห้องพักส่วนตัว พยาบาลใช้ผ้าขนหนูมัดเธอไว้กับเตียง ซึ่งนั่นไม่ได้ทำให้เธอมีบาดแผลและได้รับบาดเจ็บใดๆ เหตุการณ์ต่อไปนี้ต้องบอกว่าคงไม่มีใครรู้เรื่องราวจริงๆ นอกจากคนที่อยู่ตรงนั้น พยาบาลคนหนึ่งอ้างว่าเธอเข้าไปในห้องพักเพื่อดูแลแมกดาเลนา และแม็กดาเลนาบอกว่าเธอต้องการจะเข้าห้องน้ำพยาบาลจึงแก้มัดเธอ และเมื่อแม็กดาเลนาเป็นอิสระ เธอโจมตีพยาบาลและกระโดดออกไปทางหน้าต่างทันที ในรายงานข่าวทั้งหมดบอกว่ามันเป็นหน้าต่างชั้นที่2และเป็นลำตัวด้านซ้ายของแม็กดาเลนาที่ตกลงกระทบกับพื้นคอนกรีตด้านล่าง เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งในฮูกาดาซึ่งอยู่ห่างจากมาซาอารามไปทางเหนือประมาณ3ชั่วโมง และเป็นโรงพยาบาลแห่งนี้ที่แม็กดาเลนาซุกได้จากครอบครัวของเธอไปอย่างแท้จริง ในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน เมื่อมาเช่เดินทางไปถึงอียิปต์เขาก็ต้องทราบข่าวว่าแม็กดาเลนาจากพวกเขาไปแล้ว เมื่อร่างของเธอถูกส่งกลับโปแลนด์ เจ้าหน้าที่ได้ทำการชันสูตรพลิกศพครั้งที่2ไม่มีร่องรอยของการถูกใช้ความรุนแรง มีแต่อาการบาดเจ็บจากการตกจากที่สูง และสารของยาชนิดหนึ่งในร่างกาย ซึ่งได้รับการยืนยันว่าไม่ใช่ยาประเภท GSB แต่เป็นยาต้านอาการทางจิตที่แม็กดาเลนาได้รับขณะที่เธออยู่ในโรงพยาบาลที่อียิปต์ ในโปแลนด์แทบจะไม่มีใครไม่ทราบข่าวของแม็กดาเลนาทุกๆช่องข่าวและหนังสือพิมพ์จะเต็มไปด้วยรูปภาพ ชื่อและเรื่องราวของเธอ แต่กลับกันในอียิปต์มีคนส่วนน้อยที่รู้ถึงคดีนี้ ทางประเทศอียิปต์พยายามปกปิดเรื่องราวของแม็กดาเลนาเพราะมันทำให้ภาพลักษณ์และเศรษฐกิจของการท่องเที่ยวย่ำแย่ เนื่องจากอียิปต์มีรายได้ส่วนใหญ่จากนักท่องเที่ยว พวกเราจะมาพูดถึงทฤษฎีที่เป็นไปได้กันค่ะ ทฤษฎีแรก บางทีแม็กดาเลนาอาจมีอาการทางจิตอย่างกระทันหัน ซึ่งทำให้เธอเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกๆ คนกลุ่มหนึ่งบนออนไลน์คิดว่าการที่แม็กดาเลนาใจป้ำซื้อตั๋วเครื่องบิน และจ่ายที่พักสุดหรูให้กับแฟนหนุ่มที่คบกันเพียงไม่กี่เดือน รวมถึงอีกแค่ 7 ชั่วโมงก็ต้องออกเดินทาง มันน่าจะเป็นสัญญาณแรกของ Manic Episode โดยจะมีอาการคิดเร็ว ทำเร็วและใช้เงินเยอะ ซึ่งอาการเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของโรคไบโพล่า แม้ว่าครอบครัวของเธอจะบอกว่านี่เป็นนิสัยปกติของแม็กดาเลนาอยู่แล้ว ทฤษฎีต่อมาทฤษฎีที่2หรือเพราะการเดินทางโดยลำพังเกือบ10 ชั่วโมง จะทำให้สุขภาพจิตของเธอได้รับความกระทบกระเทือนอย่างมาก และมันไปกระตุ้นสารบางอย่างในสมอง ซึ่งทำให้เธอตกอยู่ในสภาวะตื่นตระหนก เมื่อมีผู้คนพยายามช่วยเหลือ เธอกลับคิดว่าพวกเขากำลังจะทำร้ายเธอ นี่เป็นทฤษฎีที่มีคนส่วนน้อยเห็นด้วย แต่มันก็มีความเป็นไปได้ ทฤษฎีที่ 3 แม็กดาเลนาถูกวางยา โดยเอ็มที่เธอพูดถึงก็คือมามูดเป็นไปได้ว่าเขากับเพื่อนเคยทำแบบนี้กับนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนอื่นมาก่อน แต่นี่อาจเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เผชิญกับอาการหวาดระแวงขั้นรุนแรง และแทบตลอดเวลา เขาไม่ปล่อยให้เธอมีเวลาส่วนตัวเลย เขาคงกลัวว่าแมกดาเลนาจะเปิดโปงเรื่องราวพวกนี้ ถ้าหากว่าเธอมีโอกาสอยู่ลำพัง ไม่นานมามูดได้ลบเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังจากที่ทุกอย่างเกิดขึ้น หลังจากที่ชื่อของเขาเด่นอยู่บนข่าว และนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้คนคิดว่ามันคือการหนีความผิด สุดท้ายคือทฤษฎีที่ 4 ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโปแลนด์ ทฤษฎีที่ 4 มีการอ้างว่ามามูดเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ามนุษย์ และเขาวางแผนที่จะขายแมกดาเลนา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาอยู่กับเธอตลอดเวลา เพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่พูดอะไร และสามารถพาเธอไปที่ไหนสักแห่งได้ทันที แต่เพราะอาการของแมกดาเลนาแผนของพวกเขาจึงพังไม่เป็นท่า แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่สมเหตุสมผลกับทฤษฎีนี้ก็คือทำไมพวกเขาจึงพาเธอไปส่งโรงพยาบาล และยังพาเธอไปส่งที่สนามบินอีกด้วย ถ้าเธอเก็บอาการได้ดีที่สนามบิน เธอคงได้กลับบ้านอย่างแน่นอน ไม่ใช่แค่มามูดที่ถูกสงสัย แต่ยังรวมถึงมาคัสอีกด้วย เพราะหลายคนเชื่อว่าเขาร่วมมือกับมามูสในการค้ามนุษย์ สาเหตุที่ทำให้ทุกคนสงสัยมาคัสมากๆก็คือ ในระหว่างวิดีโอคอลกับแมกดาเลนาเขาใช้นิ้วโป้งปิดกล้อง เพื่อไม่ให้เห็นใบหน้าของตัวเอง และอีกสาเหตุหนึ่งที่ยิ่งทำให้ผู้คนปักใจเชื่อว่า พวกเขาคือผู้กระทำผิดก็คือ มาคัสและมาเช่เป็นเพื่อนกับมามูดบนเฟซบุ๊กก่อนที่เหตุการณ์ทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับแมกดาเลนาก่อนที่เธอจะเดินทางไปอียิปต์ซะด้วยซ้ำไม่ว่าทฤษฎีไหนก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ